ผู้บันเทิงในโลกทั้งสอง ผู้ได้ทำบุญไว้ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง คือบันเทิงในโลกนี้ ละโลกนี้ไปแล้วก็บันเทิงในโลกหน้าเขาบันเทิงยิ่งขึ้นเพราะเห็นกรรมอันบริสุทธิ์ของตน บุคคลผู้เชื่อกรรมและผลของกรรมย่อมพอใจทำความดี ก่อนทำก็มีใจผ่องใสกำลังทำก็ใจแช่มชื่นทำเสร็จแล้วก็มีความสุขใจ ไม่หวนเสียดายไทยธรรมเป็นต้น เขาแสวงหาความสุขในชีวิตด้วยการประกอบกรรมดีแทนการหาความสนุกเพลิดเพลินอย่างอื่นอันเจือด้วยโทษและภัย การประกอบกรรมดีอยู่เสมอทำให้จิตใจคุ้นกับความดี เมื่อคุ้นกับความดีเสียแล้ว ย่อมขยงต่อความชั่วเหมือนคนคุ้นกับความสะอาด ย่อมไม่ปรารถนาความสกปรกใดๆ การประกอบกรรมดีเป็นบันไดขั้นแรกแห่งความสุขทางใจ คนประกอบกรรมดีอยู่เสมอย่อมบันเทิงในโลกทั้งสองคือทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เช่นธัมมิกอุบาสก เรื่องธัมมิกอุบาสก ธัมมิกอุบาสกเป็นชาวเมืองสาวัตถี เอาใจใส่ในการทำบุญมากถวายภัตแก่ภิกษุสงฆ์แทบทุกชนิด เป็นต้นว่า สลากภัตคือออกสลากให้ภิกษุจับ ภิกษุรูปใดถูกของผู้ใดผู้นั้นก็ถวายแก่ภิกษุนั้น ปักขิกภัต คืออาหารที่ถวายทุก15 วัน สังฆภัตคืออาหารถวายอุทิศพระอริยสงฆ์ อุโปสถิกภัตอาหารถวายในวันอุโบสถ อาคันตุกะภัต อาหารถวายแก่ภิกษุผู้จรมา วาซาวาสิกภัต อาหารถวายแก่ภิกษุผู้อยู่จำพรรษา ธัมมิกอุบาสกนั้นพร้อมทั้งบุตรและภรรยาได้เป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม มีความยินดีในการจำแนกทานด้วยประการฉนี้ ต่อมาอายุมากขึ้นสังขารเสื่อมโทรมโรคภัยไข้เจ็บก็เข้ามาเบียดเบียน เขาปรารถนาจะฟังธรรม จึงส่งคนไปกราบทูลพระศาสดาขอให้ส่งภิกษุจำนวน8รูปหรือ16รูปไปสู่เรือนของตน เมื่อภิกษุเหล่านั้นไปถึงเรือนแล้วอุบาสกขอให้สาธยายสูตรใดสูตรหนึ่ง ท่านประสงค์จะฟังสูตรใดเล่าอุบาสก สติปัฏฐานสูตรเห็นจะเหมาะพระคุณเจ้า พระจึงเริ่มสวดสติปัฏฐานสูตรว่า เอกายโนอยังภิกขเวมัคโคสัตตานังวิสุทธิยาเป็นต้น แปลว่า ภิกษุทั้งหลายมีทางสายเอกอยู่สายหนึ่งเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย ขณะนั้น มีรถมาจากเทวโลก6ชั้น เทวดาอยู่บนรถร้องเชิญให้ธัมมิกอุบาสกละกายเนื้ออันเปรียบเสมือนหม้อดินแล้วถือเอากายทิพย์อันเป็นเสมือนหม้อทองคำ และขอให้ขึ้นสู่รถของตนเพื่อไปสู่เทวโลกอันเป็นชั้นของตน อุบาสกไม่ปรารถนาให้เป็นอันตรายแก่การฟังธรรมจึงกล่าวขึ้นว่า ขอท่านจงรอก่อนขอท่านจงรอก่อนเถิด ภิกษุทั้งหลายได้ยินอย่างนั้นเข้าใจว่า อุบาสกพูดกับพวกตนจึงหยุดนิ่งเสีย บุตรธิดาของอุบาสกก็ร้องไห้เสียใจว่า บิดาของพวกเราไม่เคยอิ่มด้วยการฟังธรรม แต่บัดนี้ทั้งๆที่ให้นิมนต์ภิกษุมาสาธยายธรรมให้ฟังเอง แล้วห้ามเสียเองบิดาคงกลัวต่อมรณะภัย โอ๋หนอสัตว์ผู้ไม่กลัวต่อความตายคงไม่มีเป็นแน่แท้ ภิกษุทั้งหลายปรึกษากันว่าบัดนี้ไม่ใช่โอกาสเสียแล้วจึงลุกจากอาสนะกลับไปวัดเชตวัน อุบาสกกลับได้สติถามลูกๆว่า พวกเจ้าร้องไห้ทำไม พ่อให้นิมนต์ภิกษุมาสาธยายธรรมให้ฟังแล้ว เมื่อท่านกำลังสวดพ่อก็ห้ามเสียเองพระจึงกลับหมดแล้วลูกๆคิดว่าขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้ไม่กลัวตายนั้นไม่มีจึงร้องไห้อยู่ พ่อพูดอย่างไรอุบาสกถาม พ่อบอกว่าท่านทั้งหลายจงรอก่อนท่านทั้งหลายจงรอก่อนเถิด พ่อไม่ได้พูดกับพระผู้เป็นเจ้า ถ้าอย่างนั้นพ่อพูดกับใคร อุบาสกได้เล่าสิ่งที่ตนเห็นและได้ยินให้บุตรฟังโดยตลอด พวกผมไม่เห็นรถเลยลูกว่า ลูกมีพวงมาลัยสำหรับพ่อบ้างไหม มีพ่อ ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงเอาพวงมาลัยมา เมื่อลูกๆเอาพวงมาลัยมาแล้ว ธัมมิกอุบาสกจึงถามต่อไปว่าเทวโลกชั้นไหนน่ารื่นรม ลูกๆตอบว่า ชั้นดุสิตดีเพราะเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์พระพุทธมารดาพุทธบิดาและนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย ธัมมิกอุบาสกจึงว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าจงเสี่ยงอธิษฐานว่า ขอพวงมาลัยนี้จงคล้องรถที่มาจากชั้นดุสิต แล้วเหวี่ยงพวงดอกไม้ไป บุตรของเขาได้เหวี่ยงพวงดอกไม้ไป พวงดอกไม้นั้นคล้องที่แอกรถ ห้อยลงในอากาศ คนทั้งหลายได้เห็นพวงดอกไม้นั้นแต่หาเห็นรถไม่ ธัมมิกอุบาสกบอกบุตรว่า พวงดอกไม้นั้นห้อยอยู่ที่รถซึ่งมาจากชั้นดุสิต พ่อจะต้องไปชั้นดุสิต พวกเจ้าอย่าวิตกเลย หากพวกเจ้าปรารถนาจะไปเกิดร่วมกับเราก็จงทำบุญทั้งหลายอย่างที่เราทำแล้ว ธัมมิกอุบาสกทำกาละแล้วกายทิพย์ได้ปรากฏขึ้นในรถอันมาจากชั้นดุสิต เมื่อภิกษุทั้งหลายกลับมาถึงเชตวนารามพระศาสดาตรัสถามว่า อุบาสกได้ฟังธรรมเทศนาแล้วหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลเล่าเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ พระศาสดาจึงตรัสเล่าความเป็นจริงให้ภิกษุทั้งหลายฟัง ว่า ภิกษุทั้งหลายอุบาสกหาได้กล่าวกับพวกเธอไม่เป็นต้น ภิกษุทั้งหลายทูลว่า อุบาสกบันเทิงในท่ามกลางญาติในโลกนี้แล้ว ละโลกนี้ไปแล้วเกิดในฐานะอันควรเป็นที่ชื่นชมอีก พระศาสดาตรัสว่า อย่างนั้นแลภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ไม่ประมาทเป็นคฤหัสถ์ก็ตาม บรรพชิตก็ตามย่อมบันเทิงในที่ทั้งปวง ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งได้ยกไว้ในเบื้องต้นว่า ผู้ได้ทำบุญไว้ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสองเป็นอาทิ ผู้ต้องเดือดร้อนในโลกทั้งสอง ผู้ทำบาปไว้ย่อมเดือดร้อนในโลกทั้งสองคือย่อมเดือดร้อนในโลกนี้ ละโลกนี้ไปแล้วก็เดือดร้อนในโลกหน้าเขาเดือดร้อนว่าเราได้ทำบาปไว้และเมื่อไปทุคติก็เดือดร้อนยิ่งขึ้น อธิบายความ ใจความส่วนใหญ่ก็คล้ายกับที่ผ่านๆมาเพราะกล่าวถึงผู้ทำบาปแล้วเดือดร้อนหรือเศร้าโศก ในทางตรงกันข้าม คนไม่ได้ทำบาปไว้ย่อมไม่เดือดร้อนสมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในทุกกนิบาตอังคุตระนิกาย ว่า เรื่องอันเป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อนสองอย่าง คือเรื่องที่ได้ทำทุจริตไว้หนึ่ง เรื่องที่ไม่ได้ทำสุจริตหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสว่า ความลับสำหรับคนทำชั่วนั้นไม่มี แม้คนอื่นไม่เห็นตนเองย่อมเห็นตนเองย่อมเป็นพยานให้ตนเองได้ว่าจริงหรือเท็จ ได้ทำหรือไม่ได้ทำ แต่นั้นความเดือดร้อนใจก็ตามเผาผลาญผู้ทำส่วนความเดือดร้อนเพราะไม่ได้ทำสุจริตไว้นั้นเป็นความเดือดร้อนเพราะว้าเหว ไร้ที่พึ่งทางใจ ในชีวิตนี้ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งทางใจของตน ได้ดีเท่าการระลึกถึงความดีที่ตนกระทำ มันให้รู้สึกเอิบอาบในดวงจิตอย่างบอกไม่ถูก ทรัพย์ภายในคือบุญนี้ให้ความสุขใจทุกครั้งที่ระลึกถึง ส่วนความชั่วที่บุคคลทำไว้ย่อมมีผลตรงกันข้ามคือให้ความทุกข์ ความเดือดร้อนทุกครั้งที่ระลึกถึง ยิ่งต้องตกนรกหมกไหมหลังจากตายไปแล้วอีกยิ่งเดือดร้อนใหญ่ อย่างเรื่องพระเทวทัตเป็นตัวอย่าง จึงควรกลัวนรกกันไว้บ้าง อย่าเห็นแต่ความสุขปัจจุบันมากเกินไป